สวัสดีค่ะ กับช่อง Pavarun Channel นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่รอคอยมากๆเลย คือประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะคะสำหรับคนที่กำลังเริ่มหัดทำ YouTube ใหม่นะคะ นั่นก็คือ Google AdSense อันนี้เพิ่งกลับมาจากที่ทำไปเอาจดหมายมานะคะ คือดีใจมากๆเลย คือใครที่กำลังท้อหรือว่ากำลังหัดเริ่มทำ YouTube นะคะ ก็อยากจะ ให้กำลังใจนะคะว่าพยายามทำคลิปต่อๆไปนะคะทำคลิปที่เราถนัดทำคลิปที่เรามีความสามารถหรือว่าเรารักในสิ่งที่เราทำนะคะ ก็ ก็ขอให้มียอด follow ผ่านตามที่ กฎของ YouTube เขาตั้งไว้นะคะ ก็มาเป็นกำลังใจให้ทุกคนคือแบบดีใจมากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวจะมา ใส่รหัสกันเพราะว่าอันนี้สดๆ ใหม่ๆ ร้อนๆเลยนะคะค่ะสำหรับผู้ติดตามผู้ที่กดไลค์กดแชร์ ผู้ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Pavarun Channel นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะคะ ที่กำลังหัดเริ่มทำ YouTube อยู่นะคะ ก็ขอให้ทำไปเรื่อยๆนะคะ อย่าท้อสู้ๆค่ะ
หลังจากที่เราได้รับจดหมายจาก Google AdSense แล้วนะคะ เขาก็จะมี สี่ ขั้นตอนให้เราได้ระบุลงไปนะคะ เราก็อ่านตามขั้นตอนที่เขาแจ้งมาในซองจดหมายได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นรหัส pin หก ตัวที่ทาง Google AdSense ให้เรามานะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มใส่รหัสกันเลยค่ะ แล้วก็เข้าไปที่ Google Chrome นะคะ เข้าไปที่หน้า Google AdSense นะคะ อันนี้จะเด้งขึ้นมาเป็นหน้ารายได้นะคะ เรายังไม่ได้ รายได้นะคะ เนื่องจากว่าของจริงได้รับการใส่พินเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ของจริงได้เข้าไปใส่แล้วในระบบนะคะ ก็เข้าไปตรวจสอบข้อมูลยืนยันนะคะ ก็จะขึ้นคำว่ายืนยันตัวตนนะคะ แล้วก็ข้างล่างจะบอกว่าเสร็จสิ้นนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ หากเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Pavarun Channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ